ครับวันนี้เราจะมาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำนวนค่าว ที่เขียนมาแบบภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ ก็คือตามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนี่นะครับอ่าลองมากอยเลยนะครับ มอกอั้นนะครับ มอกอั้น ก่อนอื่นนะครับท่านจะเขียน สะกดเป็นกำเป็นกำแบบอี้นะครับ ท่านจะต้องฮู้นะครับว่ากำกำนั้นนะเป็นเสียงอะไรอย่างนะครับแล้วท่านจะเลือกใช้อักษรได้ถูกนะครับ ก็คือว่าในภาษาล้านนานั้นนะเพื่อจะแบ่งเป็นอักษรสูงอักษรต่ำนะครับ อ่า แล้วมาเยาะมาซัดอ่าหรือใส่ไม้ขอจ้างเนี่ยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหกเสียงนะครับมันบ่เหมือนในภาษาไทยนะครับ อ่า ในภาษาล้านนาเนี่ยพอจะมอม้าไปไปต้องมีสองตัวนะครับอ่านี่ตัวมะนะครับตัวมะพอดีนี่ตัวนี้มันเป็นอักษรต่ำนะครับ มันมามีกู้อักษรสูงนะครับมาเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องทำให้มันเป็นอักษรสูงนะครับอืมก็คือเอาตัวหะเนี่ยมามาประกอบนะครับมามา กั้มนะครับมาอย่างนี้นะครับมา อย่างนี้เป็นตัวมะนะครับอ่าเป็นอักษรสูงแล้วนะครับเสียงมะนะครับเสียงจัตวานะครับ ตัวมะเสียงตีนะอักษรต่ำนะครับมาเอามาดูเลยนะครับ มานะครับ อ่า มานะครับอืม มา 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 หมา อ่านะครับ กรณีนะครับเสียง เสียงสามัญนะครับเสียงโท เสียงตรีนะครับใช้ตัวมะนะครับอักษรต่ำนะครับเสียงตรีนะครับ อ่ามา เอกเสียงเอกเสียงโทพิเศษเสียงจัตวานะครับใช้ตัวมะนะครับมาแบ่งกันคนละสามเสียงนะครับมันจะเป็นอีหมดกุ๊กกู้นะครับ อ่าลองมากอยเลยนะครับมอกอั้นนะครับ มอกอั้นนะครับมอก มอกเสียงโทปกตินะครับอืมเสียงโทปกติใช้ตัวมะนะครับอืม อ่ามอกอั้นอั้นเสียงโทพิเศษนะครับอ่าตัวอะ เป็นตัว อักษรกลางนะครับในภาษาล้านนานะครับเพราะนั่นก็มีสิทธิพิเศษนะครับอั้นนะครับอ่ามอกอั้นนะครับ ตัวอ่า ตัวก็ เสียงจัตวาใช้ตัวตะนะครับ ไม่กัวใส่เข้าไปนะครับ เต้า เต้าเสียงโทปกตินะครับมาเต้ากับหมอกเนี่ยเหมือนกันนะครับเต้าหมอกเต้าหมอกเสียงเต้ากันนะครับ ใช้ตัวตะนะครับ อืม เต้าจ้างเสียงตีนะครับอืมเสียงตีใช้ตัวจ้านะครับ ยังนะครับอ่าเสียงสามัญนะครับใช้ตัวญะนะครับ ยังล้มเสียงตีใช้ตัวละนะครับ หงายเสียงจัตวาใช้ตัวงะนะครับ หงายเก่งเสียงจัตวาใช้ตัวกะนะครับ อืม จาดอ่าจาดเสียงโทนะครับโทปกตินะครับ อ่าใช้ตัวจะนะครับ อ่าจาดนะครับนักอ่าเสียงตีใช้ตัวนะนะครับ นักเลงเสียงสามัญใช้ตัวละนะครับ บ่อนะครับบ่อในภาษาล้านนาพวกก็ เขียนตัวเอียนนะครับอ่าตัวบะเป็นอักษรกลางนะครับเก่งเสียงเอกนะครับใช้ตัวกะนะครับ ยานะครับอ่าได้ยินเสียงยาแล้วก็ยอยักษ์ไทยนะครับ อ่าใช้ตัวอยอย่างนี้นะครับปยานนะครับอ่า อ่ายอยักษ์ไทยนะครับ ยา อู้เสียงโทพิเศษนะครับ ตัวอาเป็นอักษรกลางนะครับ ปากเสียงเอกใช้ตัวปะนะครับ สวกเอกนะครับใช้ตัวสะนะครับ อ่า สวกอย่างนี้มันเป็นเสียงเอกนะครับและสวกเขียนได้ครับ สวกมันเสียงจัตวาเขาใส่ไม้ซัดเข้าไปนะครับเออไม่ขอไม้ซัดนะครับอย่างนี้นะครับไม้เป็น กดทำหน้าที่เป็นกดเสียงก็เป็นสวกนะครับสวกอ่าสวกอันนี้อันนี้สวกอ่านะครับบอ อ่าบอบอได้นะครับได้เสียงสามัญนะตัวดะเป็นอักษรกลางนะครับอ่าบอได้ ใจ อืม ใจนะครับมา ใจในภาษาล้านนาพวกก็มีไม้ไก่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับใจเสียงจัตวาใจตัวจะนะครับใจอย่างนี้ก็ใจแล้วนะครับบาย เสียงเอกนะครับมาตัวบะเป็นอักษรกลางนะครับบายบอ บอสู้เสียงโทพิเศษใจตัวสะนะครับ เข้า เสียงโทพิเศษใจตัวคะนะครับ เข้าปันตูนะครับ ปันตู เสียงสามัญนะครับใจตัวปะนะครับปันตูนะครับ ตูเสียงสามัญใจตัวตะนะครับ ปันตู ยาก เสียงโท ยากยากยากเสียงโทปกติใจตัวนะยะนะครับ ยากล้ำนะครับเสียงตีนะครับใจตัวละนะครับ ล้ำ ไก่แจ้ไก่เสียงเอกใจตัวกะนะครับ ไก่แจ้เสียงโทพิเศษใจตัวจะนะครับ เลาะเละนะครับมาเลาะเละคำนี้ภาษาสระเอไม้เกาะภาษาล้านนาเหมือน ภาษาไทยนะครับมา ไม้เกาะภาษาล้านนาเปิ้น มีไม้โกยนำก่อนนะครับอ่า เลาะเสียงชัตวาใจตัวละนะครับ เลาะแล้วก็ มีอะกันย่อนนะครับมาอย่างนี้อะกันย่อนนะมาไว้ทางลุ่มนะครับแล้วก็มีไม้กะอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้เป็น สระเอหรือไม้เกาะนะครับมาเลาะนะครับนี้อ่านว่าเลาะนะครับเลาะและนะครับและก็เสียงจัตวาก็ใจตัว ตัวละนะครับ นะเลาะและนะครับ แปะนะครับเสียงจัตวาใจตัวปะนะครับ อ่า ไม้แกะนะครับ บ่อ บ่อกี้อ่าอันนี้มันมีหลาย สำนวนท้องถิ่นมีหลาย หลายกี้นะกี้ถ้าเอากี้ก่อนกี้บอกกี้เนี่ยมันตัวกะนะครับเสียงโท กี้นะครับ บอกกี้บอกกี้น้ำนะบางบางสำนวนตีมันก็กี้นะครับ เสียงโทพิเศษก็ใช้ตัวตัวตัวกะนะครับมาอย่างนี้นะครับจะกี้หรือกี้เหมือนกันนะครับอืม อนุโลมนะครับอ่าเพราะว่าสำนวนท้องถิ่นมันมาเหมือนกันนะครับอ่า บอกกี้น้ำนะครับน้ำเสียงตีนะครับอ่าเขียนนายก่อนนะครับแล้วก็ใส่ไม้กังอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ อ่าไม้ก่อจ้างยกไปอยู่บนบนน้ำนะครับ โดดเสียงเอกนะครับใช้ตัวดะนะครับอ่ามันมันดะเดียวนะครับมันมีตัวดะเดียวนะครับอ่า บางที่เปิ้นก็ เปิ้นไปใส่ไม้กงนะครับเปิ้นก็เขียนอย่างเงี้ยนะครับ ไม้โกตัวดะสะกดได้ตัวดะอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าให้มันแน่นหน่อยเขาใส่ไม้กงไว้มันมันบังคับเลยนะบะอย่างนี้มันอาจจะเป็นอ่านโดดะก็ได้นะโดดะโดดะ แต่ถ้าเขาใส่ไม้กงนี่บังคับนะต้องโดดนะโดดอย่างเดียวนะครับอย่างเงี้ยนะอ้าวก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพราะว่ามันมีเขียนกันหลายที่นะครับโดดนะครับโดดโล อ่าไม่โกโลโล โลเสียงโทนะครับอ่าใจตัวละนะครับโลหน้า เสียงโทพิเศษนะครับ ใจตัวนะนะนะครับ หน้า หลงเสียงจัตวาใจตัวละนะครับ อ่าลงมุมนะครับมุมเสียงสามัญนะครับใจตัวมะนะครับ มุมนะฮะ ล่นหัวปุ๊ล่น เสียงโทปกตินะครับใจตัวละนะครับล่น อ่าล่นก็เหมือนเหมือนเดียวกันอ่าถ้า อ่ามันก็ มันก็จะต้องใส่ไม้กงอยู่อยู่ดีนะครับอ่าอย่างเงี้ยนะครับ บางที่เปิ้นมาใส่ไม้กงมันก็อาจจะเป็นโล่นะก็ได้นะมันบางที่เปิ้นมาใส่เปิ้นก็จะโล่นอย่างเงี้ยนะครับอ่า อืมถ้าเขาให้มันแน่นๆหน่อยบ่ให้มันได้ดิ้นนะครับเขาใส่ไม้กงเข้าไปอีนะครับอ่าโล่นนะฮะโล่น อ่ะมันมันบังคับบังคับมันมันการใส่หลายไม้เนี่ยมันก็ก็ดีไปอย่างนะครับเพราะว่ามัน บางบางทีภาษาล้านนาเนี่ยมันออกก้ำก้ำกลมๆล่นนะครับ ล่นหัว เสียงจัตวาใช้ตัวหะนะครับหัวไม่กัวนะครับอันนี้ไม่กัวนะครับ ปุ๊นะครับอ่าเสียงตีใจตัวปะนะครับปุ๊นะครับอ่า อ่าอย่างอี้กับปุ๊แล้วนะครับบ่ต้องไปใส่ไม้อย่างนั้นนะครับบ่ต้องใส่ไม้ขอจ้างไม้อย่างนั้นนะครับมันปุ๊แล้วนะครับปุ๊นะครับ อุนะครับอุอ่า อ่าอย่างอี้เห็นไหมตัวอะเป็นอักษรกลางนะครับอ่าตัว ปะนี่เป็นอักษรต่ำนะครับเมื่อใส่สระอุไม่กุไปแล้วมันก็อ่านว่าปุ๊นะครับ อ่าตัวอะอักษร กลางนะครับใส่ ไม่กุไปมันอ่านว่าอุนะครับหรืออุนะครับอุอ่ามันได้สองเสียงนะอุหรืออุนะถ้าเอาให้มันเป็นปุ อุอ่าอุอุใส่ไม้ขอจ้างไว้นะครับอุนะครับแต่ในภาษาไทยเปิ้น เปิ้นผ่านได้ ได้กู้เสียงนะครับเพราะว่าเปิ้นมีไม้ตีนะครับตัวออ่างเนี่ยในภาษาไทยเปิ้นก็เป็นอักษรกลางนะครับกจดตดตบปอนะครับ อ่ะเปิ้นเป็นอักษรกลางเปิ้นก็มีใส่ไม้ตีได้นะครับก็เปิ้นเปิ้นมีไม้ตีนะอุนะครับอันนี้ภาษาไทยนะครับ แต่ภาษาเมืองเฮานี่มันมีก็ไม้ขอจ้างอุนะครับ สามารถ ใจเป็นเสียงตีก็ได้เสียงโทพิเศษก็ได้นะอเป็นอักตัวอะเป็นอักษรกลางอ่าอ่าที่มีความพิเศษพอสมควรนะครับโอยุนะครับอ่าโยก็เหมือนปุนะครับ ตัวเนี้ยกับตัวปะมันอันเดียวกันนะครับมาเป็นอักษร ต่ำเหมือนกันนะครับเมื่อใส่ไม่กุไปก็ ยุนะครับปุยุโอยุอ่าแปด เสียงเอกเจตปะนะครับ ขุม เสียงเจตวาเจตขะนะครับ ได้อ่าได้เสียงโทพิเศษนะครับมาได้ก็มี อืม เขียนอย่างอี้ก็ได้นะครับหรือจะเอา ตัวเนี้ยประกอบแบบได้บาลีอย่างอย่างอี้ก็ได้แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับอ่าได้เนี่ยเขียนได้สองแบบนะครับ ได้ก้านะครับเสียงโทพิเศษนะครับเออเสียงโทปกตินะครับ ใช้ตัวกะนะครับอืมก้าอย่างนี้นะครับ อ่าถ้าตัวกะนี่ก็ใจไม่กาวงนี่ก็จะถูกลากหน่อยนะครับกุม เสียงสามัญใช้ตัวกะนะครับ ถ้ากลุ่มมันก็ใช้ตัวกะนะครับมากุม ได้ก้ากุม ปิดเสียงจัตวาใช้ตัวปะนะครับ ปิดตาเสียงจัตวาใช้ตัวตะนะครับ ปิด ก้น เสียงโทพิเศษใช้ตัวกะนะครับ อ่าปิดตาปิดก้นท่านคงบ่เคยหันนะครับอ่า เหมือนพระปิดทวารทั้งเก้านะครับอ่าปิดมันปิดหมดนะครับปิดทวารหมดอ่ะปิดปิดทวารนะครับ อ่าได้แล้วนะครับ มอกอั้น นะครับ ตัวเต้าจ้าง ยังล้มง่ายเก่ง จาดนักเลง บอกเก่งอย่าอู้ ปากสวกบ่ได้ ใจบายบ่สู้ เข้าปันตู ยากล้ำ ไก่แจ้เลาะและ แปะบ่อกี่น้ำ โดดโลหน้า ลงมุม โลนหัวปุ อุยุแปดขุม ได้ก้ากุม ปิดตาปิดก้น ปิดตาปิดก้น ก็เป็นจะนี้แล